สวัสดีครับท่าน ผู้ชมทุกท่านครับ เดี๋ยวเรามาตามสูตรของเลขเรียงมหัศจรรย์กันต่อนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรก็ดูคำเตือนกันสักนิดครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นการคำนวณสถิติตัวเลขย้อนหลัง เพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ก็ ดูไว้เพื่อเป็นความบันเทิงนะครับ จากแม่สูตรของเรานะครับแม่สูตรของเรานี่เป็นสูตรบนนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะ สรุปบนให้นะครับ ก็ ตัวเด่นเราก็ได้มาจากสูตรนี้นะครับสูตรนี้นะครับ ก็เดินมาถึงงวดที่116นะครับ แม่สูตรของเรานะครับเดินมาถึง116นะตัวได้ตัวเด่น มาประมาณนี้นะครับ ส่วน เดินล่างไปนิดหนึ่งนะครับ ทำไว้นานนะครับส่วนปักหลักหน่วยนะครับเราก็ได้จากสูตรนี้นะครับ ปักหลักหน่วยนะครับ ปักหลักหน่วยนะครับมีสะดุดอยู่2งวดนะครับ จากนั้นก็ มาเข้าที่10แล้วก็มาหน่วยนะครับ3 4งวดติดแล้วนะครับงวดนี้ก็ได้ ปักหลักหน่วยที่89012นะครับ เลขปักหลักหน่วยของเรานะครับ เราก็ทำมาครบทุกสูตรนะครับเริ่มตั้งแต่นะครับ ได้ตัวเด่นมาตัวดับมานะครับ เรามา ชุดเต็มแล้วก็มาตัดด้วยแต้มนะครับ จากตัดด้วยแต้มเราก็ มาครบ2ตัวบนนะครับ แล้วก็สูตร ปักหลักหน่วยบน นะครับที่เราได้จากสูตรนี้นะครับ เราได้จากสูตรนี้นะครับ89012นะครับปักหลักหน่วย89012เราก็ ยกมาอยู่ในแบบ ของเรานะครับ ซึ่ง คลิปนี้ก็จะได้สรุปกันนะครับสรุปนะครับ สอง ตัวบนนะครับ งวดวันที่ 17/1/69 นะครับ ก่อนจะสรุปนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปตัดด้วยแต้มเด่นกันก่อนนะครับ แต้มเด่นที่เราหมายตาไว้นะครับ ก็จะมี อยู่ 2ตัวนะครับ2ตัวไหม ก็จะมีแต้ม นี่นะครับ เฮ้ย เป็นสีแดงดีกว่าชัดๆ โอเคนะครับ แต้มเด่นของเรานะครับ ถ้าตัดด้วยแต้มเด่นนะครับ ก็ต้องโยงมา ปักหลักหน่วยด้วยนะครับ ถ้าเราตัดตรงนี้ก่อนนะครับเช่น เลข8 9 0 1 2นะครับ8 9 1 2ตัดจากนี้นะครับตัดจากชุดที่เรา ตัดจากแต้มนะครับมา ชนกับ ครบ2ตัวนะครับที่เราวงกลมไว้นะครับก็คือแต้มชนครบ2ตัวนะครับ แต่เวลา ตัดเราก็จะตัดด้วย เลขปักหลักหน่วยตรงนี้นะครับ เราจะตัดตรงนี้ก่อนนะครับเช่น35นะครับมันจะไม่มี 3 มี 5ในปักหลักหน่วยนะครับ เราก็จะตัดออก35ตรงนี้นะครับ แล้วก็36นะครับ ซึ่งมันไม่มี3มี6ในหลักหน่วย นะครับก็ตัดออกตรงนี้นะครับ ที่เหลือนะครับ ที่เหลือเราก็จะตัด ด้วยเลขดับนะครับ ซึ่งดับ10ก็จะ ดับ10นี่4นี่จะดับ2สูตรเลยครับ ดับ4ทั้ง2สูตรนะครับ ดับ10ส่วนดับหน่วยก็จะ เน้นไปที่0นะครับดับหน่วยรอง6นะครับ ตามนั้นนะครับ ซึ่งพอเราได้ตัวเด่นมานะครับได้แต้มเด่นมานะครับ ก็จะเห็นว่าตัวเลข ที่มันชนกับ2ตัวนะครับก็จะมีอยู่18 90ส่วน36เราตัดไปแล้วนะครับ ก็18กับ90แล้วก็91กับ82มี4ตัวนี้นะครับ มี4ตัวนะครับที่เราจะมาสรุปนะครับ ก็จะเป็น นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้81ซึ่ง ปักหลักหน่วยมันก็จะมีทั้ง8ทั้ง1เพราะฉะนั้น ตัวสรุปมันก็จะเป็นทั้ง81และ18เพราะว่า81มันอยู่หลักหน่วยนะครับ ก็จะได้เป็น81 18แล้วก็90นะครับ9กับ0นี่มีในหลักหน่วยด้วยนะครับ ส่วนดับหลักหน่วย มันเป็น0นะครับ เราก็จะได้ที่09ตัวเดียวนะครับ ก็จะได้ที่09นะครับให้9มาอยู่หลักหน่วยนะครับ เพราะ0จะดับหลักหน่วยนะครับ แล้วก็ แต้ม0ก็จะมี19กับ82 19ก็มันมีทั้ง19และ91เราก็ต้องลงไปนะครับ19 91 19แล้วก็91นะครับ ตรงนี้นะครับ19 91 82ก็มีทั้ง2ทั้ง8ก็ต้องลงไปนะครับเป็นหลักหน่วยนะครับ แล้วก็28ครับ ก็ จะตัดได้ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับเพราะว่า เราตัด แล้วก็ปักหลักด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็จะอธิบายว่า ตัวอื่นซึ่งมันเป็นตัวชนระหว่าง มาครบ2ตัวบนกับแต้มนะครับ ซึ่ง แต้มอื่นๆที่มันมีในแต้มนี้ก็ มันก็มีโอกาสมา เช่นกันนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าแต้ม2ตัวนี้เราจะหลุดนะครับแต่ว่าแต้มอื่นๆก็มีโอกาสมาเช่นกันนะครับ ซึ่งตัวที่วงไว้นะครับมันก็เป็นตัวชน ระหว่างแต้มกับ ครบ2ตัวบนนะครับ มันก็มีโอกาสมาได้เช่นกันนะครับ เพราะว่า เราไม่ใช่คน ออกเลขนะครับไม่รู้ว่าเลขมันจะออกตัวไหนนะครับ เราก็แค่ทำ ให้เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางตัวเลือก ที่ตัวเลขมันน่าจะมานะครับ ก็ตามสูตรที่เราเคยทำมาเรื่อยๆนะครับก็ จะได้ สรุปได้ตัวประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ถ้าเลข มันจะมามันจะเข้านะครับเพราะว่าทุกสูตรตั้งแต่เริ่มต้นมานะครับมันต้องเข้ามาทุกสูตรนะครับ ถ้าเข้ามาทุกสูตรปุ๊บ ถ้าเราตัด มันก็จะอยู่ในวงนี้นะครับ ถ้าเลข ทุกสูตรเดินมาพร้อมกันนะครับพร้อมใจกันเดินพร้อมใจกันเดินนะครับก็จะมา ประมาณนี้ส่วนท่านไหนที่ชอบเลขเบิ้ลนะก็จะมี เลขเบิ้ล แต่ในที่นี้เราก็ ไม่ได้นำเสนอนะครับเลขเบิ้ลเพราะว่า มันก็มีโอกาสมาเช่นกันแหละครับ แต่ก็ไม่ได้นำเสนอนะครับเราก็เสนอเลขพวกนี้ได้นะครับ แต้มเด่นเขาก็แต้ม9แต้ม0นะครับ ก็ขอให้สูตรเราเดินเหมือนที่ผ่านมานะครับ ก็ งวดที่ผ่านมานะครับก็สูตรเราก็เดินให้นะครับ แล้วแต้มที่ผ่านมาเราก็เดินให้นะครับ0660ซึ่งงวดที่แล้วไอ้ปักหลัก หน่วยก็มีที่6นะครับ ก็เป็น06นะครับงวดที่ผ่านมานะครับ ตัวนี้ งวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมา หลักหน่วยเราก็มี6นะครับ จากสูตรเดี๋ยว นี่จากสูตร งวดที่ผ่านมาหลักหน่วยเรามี6นะครับมี6ออกที่06นะครับงวดนี้หลักหน่วยเราประมาณนี้ เราก็สรุปได้ประมาณนี้นะครับ ก็ มาทำให้ ทุกท่านได้นำไปพิจารณานะครับ พิจารณากันก่อนนำไปใช้นะครับนำไปเปรียบเทียบกับ ช่องอื่นๆได้นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้อง เอาตามแบบ แอดสรุปนะครับ ก็ให้ เลือกตัวที่ใช้ที่ใช่ว่ามันจะ ถูกใจท่านนะครับ ที่สรุปให้ก็ ไม่เข้าเสมอไปนะครับ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ก็ ไม่มีใครอาจจะรู้ได้นะครับ ตัวเลขมันจะมาตัวไหนนะครับ ก็แค่ทำแค่เป็นแนวทางนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่กดติดตามให้นะครับ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขโชคดีนะครับเฮงเฮงปังปังนะครับ งวดวันที่ 17 นะครับ ท้ายนี้ก็ จบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันนะครับ หลังหวยออกนะครับ โชคดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ